ไปดูกันนะครับทั้งในฝั่งของสหรัฐนะครับรวมถึงที่ฮอกไกโดของญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ก็กำลังประสบวิกฤตหนักเลยนะครับถูกพายุหิมะพัดถล่มนะครับก็ส่งผลกระทบนะครับต่อการเดินทางของประชาชนด้วยนะครับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่จะถึงนี้ อย่างที่สหรัฐนะครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสหรัฐนะครับล่าสุดออกประกาศเตือนออกมา เป็นการเตือนพายุฤดูหนาว รวมถึงพายุหิมะนะครับใน ห้า รัฐนะครับก็คือที่เนวาดาโคโลราโดนะครับไปจนถึงรัฐนอร์ทดาโกตาเซาท์ดาโกตาแล้วก็ทางตอนเหนือของมินนิโซตานะครับคาดการณ์นะครับว่าตลอดสุดสัปดาห์จะมีหิมะตกหนัก หนานี่ประมาณสัก สองถึงสิบห้า นิ้ว ลมเองก็กระโชกแรงด้วยนะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อการเดินทางช่วงเทศกาลคริสต์มาสของชาวอเมริกันกว่า เก้าสิบสี่ ล้านคนนะครับเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวแล้วส่วนที่รัฐนิวเม็กซิโกนะครับไปจนถึงรัฐวิสคอนซินตอนนี้เกิดฝนเยือกแข็งนะครับทำให้ถนนลื่นก็มีการแจ้งเตือนนะครับผู้ขับขี่ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุกันได้ส่วนที่เมืองสโปเคนนะครับที่วอชิงตันนะครับก็เกิดอุบัติเหตุรถชนกันนะครับครั้งเดียวกว่า ยี่สิบ คันเลยนะครับเพราะว่าถนนลื่นจริงๆก็แจ้งเตือนประชาชนนะครับเพิ่มความระมัดระวังกันมากขึ้นอันนี้คือที่สหรัฐนะครับไปดูในเอเชียกันบ้างนะครับตอนนี้ที่ฮอกไกโดนะครับทางตอนเหนือของญี่ปุ่นก็กำลังเผชิญกับหิมะที่ตกหนักรุนแรงที่สุดในรอบ
ค่ะ
ห้าสิบ ปีก็ส่งผลกระทบด้วยนะครับกับผู้โดยสารกว่า หกพัน คนตอนนี้มีผู้โดยสารจำนวนมากนะครับติดค้างอยู่ที่สนามบินนิวชิโตเซะนะครับที่ซัปโปโรของฮอกไกโดนะครับติดค้างกันตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับหลายหน่วยงานต้องเข้าไปช่วยเหลือมีเที่ยวบินกว่า สองร้อยแปดสิบ เที่ยวบินนะครับตอนนี้ก็ถูก cancel flight ออกไปนะครับถูกประกาศยกเลิก flight โดยทางบริษัทนะครับที่เป็นผู้บริหารสนามบินนะครับก็บอกนะครับว่ามีผู้โดยสารที่ติดค้างอยู่ที่สนามบินมากที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การให้ความช่วยเหลือเองอาจจะไม่เพียงพอนะครับอากาศค่อนข้างหนาวคือสนามบินเนี่ยมีผ้าห่มอยู่แค่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่พัน ผืนเท่านั้นนะครับแต่มีคนตกค้างกว่า หกพัน คนก็ไม่พอนะครับตอนนี้ต้องไปขอยืมผ้าห่มมาจากฐานกองกำลังป้องกันตนเองที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับมาช่วยเหลือผู้โดยสารในเบื้องต้นก่อนแล้วก็มีการระงับเที่ยวบินด้วยนะครับดังนั้นช่วงนี้ใครที่จะเดินทางนะครับไปที่ฮอกไกโดนะครับอาจจะต้องตรวจสอบไฟล์บินกันให้ดีด้วยครับ
ค่ะ